ได้ปะ ล้ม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  ข้างหลังมา ข้างหลังมาล้มล้มอุ้ยนิวเคลียร์ลงนิวเคลียร์ลง ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มสองล้มสองหมดตี้หมดตี้หมดตี้ หิวก่อนหิวก่อน สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านนี่ผม gongza กันอีกแล้ววันนี้ท่านในเกม Super People นะครับผมซึ่งวันนี้ครับเรามาเล่นในส่วนของ Squad นะครับแต่ว่าเราไปแค่ดูโอนะก็คือเป็นดูโอปะทะ squad นั่นเองนะครับวันนี้ก็มาเล่นกับ 3 คนเดิมซึ่งขออภัยในเรื่องของเสียงของ 3 ด้วยนะที่มาเล่นด้วยกันนะ <laughs> คือผมไปลองปรับแบบอัดแบบใหม่นะครับทำให้เสียงเกมมันปกตินะครับแต่ว่าไปปรับให้เสียงคนเบานะครับก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับอาจจะฟังลำบากนิดนึงแต่เสียงผมปกตินะครับผมโอเคไปลุยกันเลยกันครับก่อนลุยลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเดือดและแชมป์ด้วยนะจ๊ะ spoil TPP 2 man squad ไปที่ 2v4 จะแห้งไหม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ พี่ได้มารีนว่ะ เฮ้ยชึบ F รัวๆโดดลงมาเร็วๆอึ๊บพี่โดดลงมาโอ้โหเลยไปอีกประเทศหนึ่ง
เฮ้ยพอดีเลยว่ะ ไม่มีคนลงกับเราอ่ะ
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นฝั่งนู้นลงฝั่งนู้นก็เต็มเลยลงฝั่งนู้นก็เต็มโอเคเรา ทำไมของไม่โหลดวะเอ้ยพี่ของไม่โหลดไอ้บ้าไอ้ของเพิ่งเห็น
โหลดแล้ว
โหลดแล้วโอเคเมื่อกี้ของไม่โหลดดีนะ
โหลดพร้อมกันปะวะ
เออดีนะเมื่อกี้ ดีนะยังไม่มีคนนะเมื่อกี้มีคนนี่แต่ถ้าเขาโหลดนี่คือเราแห้งเลยนะ เฮ้ย
เดี๋ยวผมหูเฟื่อน
ตรงนี้มีคน ล้มตัวหนึ่งละ ยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ <laughs> ล้มตัวหนึ่งละ ซ้ำเลยครับ
มีเยอะไหม
ไม่เสียเวลา
First blood.
นั่นไงไอ้ฝั่งที่ผมวิ่งมาเมื่อกี้ใช่จริง
น่าจะตัวนี้แหละ
แต่ขอแค่แม็กเดียวแล้วแหละ
เฮ้ยมีรถมา รถลงมารถลงมารถลงมาข้างหน้ารถลงมาข้างหน้ารถลงมาข้างหน้า
ไหนไหนเอาเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว reload ขับหนีมาขับหนีไปแล้วขับหนีไปแล้ว
Survival bonus.
เอ้า landing ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อะไรเดี๋ยวพี่มาละไปไหนแล้ววะ ขับหนีไปแล้ว
รอยาวๆนี่ไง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 
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี โอ้ยิงยากจังวะ <laughs> โอเคล้มตายแล้วตัวนู้นนู่นนู่นนู่น
ตายแล้ว มันล้มนี่ไม่ใช่
นู่นนู่นนู่น อะไรวะน่ะแฟดเหรอเอ้ยนู่นนู่นก็มีตรงนู้นก็มี
พี่
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว ล้มล้มล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง
ดาว
นู่นตัวหนึ่งนู่นตัว
เฮ้ยไปชิด
ได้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 
ผมประชิดตรงนี้นะ
ระวังซ้ายนะซ้ายมีขวามี
ซ้ายมันขึ้นเนินไปตรงนู้น
ตรงนู้นน่ะมี โอเค ตายตัวหนึ่งตายหนึ่ง ซ้ายเหมือนโอ๊ย เดี๋ยวขอควันก่อน โอเค เก็บของก่อนครับโอ้โห MP5 MP5 สีไอ้นี่3เฮ้ยมีคนวิ่งมา
คนวิ่งมาจากในหมอก นี่
ตายตายตายโอเค โอ้ยเกือบตาย
ลบ
หลบอยู่หลบอยู่หลบอยู่ ฮิวยังไม่ขึ้นเลย <laughs> ยังฮิวไม่ขึ้นเลยฮิวก่อน
ผมจำจุดได้เฮ้ยพี่มันยังอยู่ที่เดิม
ไปไหนแล้ววะนั่นนั่นนั่น อยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายนี่มัน
มันยังอยู่ที่เดิมตัวนึงมันยังอยู่ที่เดิม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ซ้ายมาตรงนะ
เดี๋ยวผมกดไป
นี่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  ตายตายตรงนี้ตาย
เดี๋ยวตรงนี้
ตรงนี้มีรถตรงนี้มีรถรอมีรถตรงเรามีรถ
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันยิงมาโหยิงไกลด้วยเพื่อน โหมี scope sniper โอ้โหเยี่ยมไปเลยเพื่อนๆ เราต้องขึ้นรถไปไหมสามวงไกลไกลอยู่อะ โอ้ยขึ้นรถไปดีกว่าขึ้นรถไปดีกว่าขึ้นรถไปดีกว่า
ขึ้นได้ไหม
ได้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  ทำหนึ่งนะ ตาย
ออกแห้งเหรอ
ไป ไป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 ก่อนไปก่อน
จวดจวด
บล
ไม่ได้ยิงอะไรเลย
ืน
assist ไป3มียาเล็กเท่าไหร่
<laughs> เฮ้ย อ๋อไอ้สามครับใช่ไหม
น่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 
โอ้ แป๊บนึงนะ ระวัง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  พี่อ้อมขวาเฮ้ยข้างบนข้างบนมี อุ้ยไม่ล้มเกือบล้มแล้วนิดเดียวข้างบนบนสุดบนสุดมี
โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้มีติดกับตู้ โอ้มันเยอะเหลือเกิน
เรียบร้อยโหเมื่อกี้ยิงแล้วอีกน่าจะอีกชุดเดียวคือตายอ่ะเสียดายเลยโอ้โห Gatling Soldier เอ้ยก็ลงที่เดิมเลย Nightfall ที่เดิมเลยไปเลย เมื่อกี้เราลงเมืองนี้เราก็ตายเมืองนี้ด้วยนะแม่สุดยอด
เอ้ยแต่
เฮ้ยมาขับรถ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 
พี่ต้อง
มาแล้วป่ะ เออ จอดปะวะจอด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 บ้างหน้าจอดบ้างหน้าจอดบ้างหน้า
ขอปั๊มยาก่อน
ไม่โดนเลยครับผมความแม่นยำแบบ 100%
อยู่ไหน
บ้านข้างหน้าเลยบ้านข้างหน้าเลย
เฮ้ยพี่ข้าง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 บ้านข้างบ้าน
ข้างบ้านไหนอะ
ตรงนี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วตัวนึงเห็นตัวนึงละเห็นตัวนึงละ
โอ้เลขเราผมดาว
ได้แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้มันปาอะไรมาวะ
เฮ้ยข้างเข้าข้างเข้าข้างเข้า ข้างเข้า
โอเคโอเคโอเค
ฝั่งนี้เลย พี่เอาก่อนก็ได้
ไปรอก่อนรอก่อน ปาเบิดควันมันปาเบิดควันมาทำไมวะ
โดดมา มัน
ได้
อ้าว
ก็มาดิครับเพื่อนโอเคสวย ซ้ายมาซ้ายมา
เฮ้ย
ในควันเหรอ
ใกล้กว่าใกล้กว่าใกล้กว่า
อุ้ยในควันนี่ว่า
ใช่มัน <laughs> ในควันไฟไกล
ไม่เป็นไรคือยิงแล้วล่ะแต่ไม่ไหวจริง คือต่อให้พี่ยิงตัวนี้ตายนะอีกตัวหนึ่งก็ยิงพี่ตาย
เดี๋ยว
<laughs> Seeker ว่ะเอ้ย Seeker น่าสนใจ Seeker เนี่ยน่าสนใจ โอ้ยวงไม่ไกลโอ้มีคนยิงมีคนยิงโอ้เชิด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 
พี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ข้างหน้าพี่เลย มาพี่ละมาเลย
มันอยู่หลังมันอ้อมหลังอ้อมหลังออก
สองตัวสองตัว
มันไปแล้ว
โอ้ my god ปืนปอโอ้ยข้างบนมีได้ตัวหนึ่ง จูจี้เบาจังยูจี้อยู่นี่กำลังชุบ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 ชุบอยู่ชุบอยู่สาม
ได้
มาได้มาได้มาได้มาชุบอยู่มาชุบอยู่ ใกล้เสร็จแล้วชุบอยู่หลังนี้เลยหลังนี้เลยโดนมา เออสวยแต่ว่าพี่ยิงก็จะดาวแล้วดิ แขนฉันแขนบังอาจต้องอยู่โอ้ยมาแล้วมาแล้วอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ไม่ล้มเหรอวะ อีกนัดเดียวอีกนัดเดียวน่าจะอีกนัดนึง สวย
เอาเฮ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว โอ้ยอย่างแม่นสไนนะระวังนะ STS นะ อันนึงนึงนึง จะล้มจะล้มโอเคสวย
ตายหมด
ตายหมดตี้อ๋อตายหมดตี้แล้วศพมันเด้งอะไรวะ
พี่ต้องหายาพี่ต้องหายา
ได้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  มียาแล้วมียาแล้วได้ยาแล้ว
โอ้
ใหญ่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 
ตายไปหรอเฮ้ยข้างหน้าคน
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคน ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยเพิ่งแจ้งเตือนพี่เมื่อกี้เลย ล้มล้มล้ม โอเค
เอ้ากูเป็นอะไรวะอ๋อ
ตัวเดียวเหรอ
จะโดดนะ
มาแล้วนี่นี่
ตรงไหน
โอ้ my god ล้ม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 ตัวนึงโอ้
Kill bonus.
เออตาย
เอาโอ้ยหลังเข้าหลังอีก
Bonus.
เออตาย
มันเคาะมาเหรอ
ได้มันเคาะมา
อ๋อไล่แล้วไล่แล้วไล่ชุบมาเลือดเต็ม3คิดเอาแค่นี้ จะหมดแล้ว2 1มีคนยิงมาอู้ลงก่อนละครับ
มาแล้ว โอ้ เนี่ย้
โอ บนสุด
เอ้ยได้
RPG
กลัวไม่ตาย
โอ้ my god
แค่กระสุนเดียว
อ้าวซ้ายล่างก็มีเดินทุกทางเลยครับ
แรง
<laughs> งั้นเอา teleporter แล้วกัน
คลาส
teleport นี่ก็สุ่มยากเหมือนกันนะไม่ค่อยเห็นใครสุ่มได้เห็นแค่2คนเองโอ้ข้างล่างเต็มเลย2คนก็แย่แล้ว
เออพี่
งั้นพี่ลงบ้านซ้ายนะ
ตึกใหญ่ตึกใหญ่
ตึกใหญ่อะเพียบเลยโอเค เฮ้ยใครมาลงข้างอุ้ยมีคนลงข้างบ้านเลย ล้มแล้วนะโอเค กำลังไปช่วยไหวเปล่าเฮ้ย3 คิว 2แล้วป่ะ
ตายสองตายสองตายสอง
มีอีกนะมีอีกนะ บ้านนี้มีบ้านนี้มี
หน้าผมมีอ่ะพี่ไปดูศพก่อนพี่ไปดูก่อน
เก็บของให้เรียบร้อยเก็บของให้เรียบร้อยเก็บของ อ่ะฮะอ่ะฮะ
ตึกข้างข้างตึกข้างตึก
อยู่ไหนวะตึกนี่เหรอโอเค
โอ้ย
Survival bonus.
เออตายหมดตายหมดตายหมด
ตาย โอเค
First blood.
อยู่ตึกอะ
นั่นคนวะน่ะ อ๋อต้นไม้
ต้นไม้
สวยเรามาเป็นตี้เชือกเรียบร้อยเลย <laughs> เขายิงกันแทบตายเรามายิงตัวเดียวตายเลยจบ เฮ้ยนั่นบอทแน่ๆเลย
โอ้เหล็ก เราจะ
เรียบร้อย <laughs> ถูกต้องนั่นบอทแน่ๆเลย
Survival bonus.
คง จะของให้เรา
ใช่มันเอาของมาให้เราไปเราเก็บของกันดีกว่า
Survival bonus.
ได้ปะ ล้ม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 
บ้าน
ข้างหลังมา ข้างหลังมาล้มล้มอุ้ยนิวเคลียร์ลงนิวเคลียร์ลง ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มสองล้มสองหมดตี้หมดตี้หมดตี้ ฮิวก่อนฮิวก่อน
เก็บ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 
โอเคเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
คุณมา
ข้างบนไม่ล้มได้ไงวะอยู่ข้างบนหลังคา มีคนมานะมีคนมานะสามด้านซ้ายมา ตายตัวนึงตายตัวนึงละ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนฮิวก่อน มีตัวมานั่นแหละสามสวย
ตบ
มันปาระเบิดมาวะ เอ้ยมันปาแม่นซะด้วยไม่เป็นไร
อยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนบ้านใช่ไหม
ไม่รู้ ได้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมันปาระเบิดมาอีกแล้ว โดดออกทันอยู่ เกือบไม่รอด ตัดสินใจทันตัดสินใจทันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมันวิ่งมานี้ละ โอเค หลังคาบ้านมีหลังคาบ้านมีหลังคาบ้านตัวท้ายโอ้ กำลังกระโดดเลยช็อตนี้ timing แย่ว่ะ อยู่บนบ้านอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
รอมันโดดลงมา พี่กำลังอุ้ย snipe ยิงมา snipe ยิงบนบ้าน snipe ยิงบนบ้าน มันโดดลงมาก็ได้ยินเสียง
มาแล้ว
ลงมาแล้วละ
ต้อง
สวย สวยมาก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  โอ้ นู่นนู่นนู่น
ก็มาโอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มีรถมา
รถมาอีกเหรอ เห็นละ ล้มตัวหนึ่ง หิวเหรอเพื่อน สวย
สามตาย
ข้างบน สามจะวับพี่วับเข้าบ้านนะวับเข้าบ้านบ้านขวา
พี่ว่าไปไหน
บ้านติ๊กหนึ่งบ้านติ๊กหนึ่งอ่ะบ้านติ๊กหนึ่งบ้านติ๊กหนึ่ง
เจอกัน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 
ไม่ถึงว่าพี่ถึงแค่ตรงนี้นะถึงใกล้ๆโอเควับมาละวับมาละวับมานี่ละวับมานี่ละวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย โอ๊ย วับหามาพอดีเลย ข้างหน้ามีข้างหน้ามี ล้มมาหนึ่ง
ได้
เอามือก่อน
พี่ข้างหลังข้างหลัง
อ่าฮะเข้าบ้าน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 ก่อนบ้านก่อน ตัวเมื่อกี้ลงมาแล้วตัวหนึ่งนะ เฮ้ยวงมันต้องขึ้นว่ะ
ขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ว้าผมเดิน
ไม่ถ้าขึ้นเราเคลียร์ตัวนี้ก่อนไหมเคลียร์ตัวหน้าก่อนเคลียร์ตัวหน้าพี่ก่อน
เค
น่าจะฮิวอยู่ปะ
ผมโดดหาอยู่
ข้างบนข้างบนพี่ขึ้นมาละ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอ
เห็นละเห็นละ ตายตาย
โอเค
เคลียร์เราต้องขึ้นบนเราต้องขึ้นบนเราต้องขึ้นบน
ดูไม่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 ดู
เราขึ้นบนเราต้องขึ้นบนเราต้องขึ้นบนต้องขึ้นบน โอ้ย เราอ้อมขวาเราอ้อมขวาอ้อมขวา
ได้ดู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 ได้
อ้อมขวาสามอ้อมขวาอ้อมขวาพี่มียาพี่มียาไม่เป็นไร
ดูได้
หมูพี่แตกแล้วนี่หว่าเฮ้ยเพิ่งเห็นว่าหมูตัวเองแตกไปแล้ว เราเล่นได้เพราะว่ามันมีอีก3ตี้แล้วนะ เห็นละเห็นละ
เห็นยัง
โอ้ยเกือบโดนระวังระวังโผล่หัวหน้าระวังโดนยิงนะระวังโดนสวนนะ
เจ็บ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 
อ๋อ มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่รอมีคนดาวก่อนรอมีคนดาวก่อนเราค่อยเข้าไป ค่อยๆย่องไปค่อยๆย่องไปค่อยๆย่องไปย่องไปย่องไปมาสามย่องไป ย่องซ้ายไป มันเหลือ5แล้วมันเหลือ5แล้วสามรู้จักย่องไหมสามกด C อ่ะ เฮ้ยเสียงคนวิ่งปะ มีคนวิ่งข้างหน้าคนวิ่งหน้า
ข้างล่าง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 
ล้มล้มล้ม
โอ้โหยิงโดน
เดี๋ยววงบีบนะ
เอาหาย
หายไปไหนแล้ววะ ข้างล่างข้างล่างล่าง ยิงอยู่ยิงอยู่แอบก่อนแอบก่อนแอบฮิวไปเลยแอบฮิวไปก่อน เฮ้ยมันซิกมันซิกเกอร์มันซิกเกอร์ ล้มตาย ตัวท้ายตัวท้ายสามตัวท้าย ไม่ต้องใจร้อนฮิวก่อนฮิวก่อน ตัวท้ายสามมันตัวท้ายเรา ได้เปรียบมันเราได้เปรียบมันเราได้เปรียบมัน เออ ไงล่ะ2-4ดูเดือดว่ะ
สี่ก็มาว่ะ
เออนอกจากนี้สิวะ ซ้ำศพเลยซ้ำศพ <laughs> ศพไหลด้วย
ไหล เรา
ซ้ำศพซ้ำศพ สุดยอดดุเดือด เท่าไหร่วะเนี่ย11 คิวดูเดือดว่ะ
ยู
<laughs> โคตรดุเดือด
นะ ดูสควอต
มันจัดๆเลยเห็นว่าเราต้องให้มันยิงกันก่อนแล้วเราค่อยไปยิง